ยากรธรรมชาติใต้เกาะกูด 50-50 จะยอมกันเหรอ
อืม
เอาถ้าแบบนี้คุณไปพูดแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนเขาระแวงได้ยังไงฮะ แล้วเวลาทหารทำอะไรอ่ะ ชอบพูดจา ไม่สนับสนุนทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรื่องการปิดเปิดดินแดนทหารก็มีมาตรการของเขามีการไปบอกว่าไง ก็ทำตามที่กัมพูชาเขากำหนดสิเอ้า
<chuckles>
ทำไมเขาตั้งเงื่อนไขกับเราได้แต่เราตั้งเงื่อนไขไม่ได้
เออทำไมอืม อันนี้ถามรัฐบาลนะทำไม
ใช่ แล้วเขาถล่มโรงพยาบาลของเรา
ครับ
พูดไหมบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
อืมใช่
ไปพูดทำไมว่าเขาไม่ตั้งใจ เรากำลังจะนำเอาประเด็นนี้ไปฟ้องเขาว่าเป็นอาชญากรสงครามทำผิด ไอ้สัญญาออตตาวาเพราะคุณมายิงพื้นที่ที่เขาห้ามยิงโรงเรียนโรงพยาบาลชุมชนถูกไหม
ครับ
แต่รัฐบาลเดินไปพูดเขาไม่ได้ตั้งใจ ยิงมาแล้วมันโดน พูดอย่างนี้ไม่ต้องฟ้องแล้ว
เจริญละ
กัมพูชาวางกับระเบิด ทหารเราไปเหยียบขาขาด
อืม
พูดว่าไง ก็ต้องมีความระมัดระวังในการลาดตระเวนเอา เขาลาดตระเวนในดินแดนของไทยใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ได้ข้ามไปลาดตระเวนในดินแดนกัมพูชานะ
ใช่
แทนที่คุณจะต่อว่าต่อขานกัมพูชาว่าคุณเอามาระเบิดมาวางได้ยังไงกลับไปบอกว่าทหารไม่ระมัดระวัง
อืม อืม
อะไรของคุณ
ตายเพราะปากเลยนะเนี่ย <chuckles>
ใช่ ใช่ไหมคะ และตอนไปเจรจาที่มาเลอันนี้ตามข่าวนะจริงเท็จไม่รู้
อ่าครับ
เขาบอกว่าเราตั้งเงื่อนไขอะไรไม่ได้เลย แต่กัมพูชาเขาตั้งเงื่อนไข
อืม
ไม่ต้องพูดถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นพูดไปข้างหน้าว่าเราจะหยุดยิง เขาบอกเราก็ตามนั้น ที่จริงอะเราควรจะตั้งเงื่อนไขบอกอ้าวมันต้องคุยกันก่อนว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ใช่
จะไปโจรกระโจนไปข้างหน้าเลยแล้วตกลงที่ทำมาใครผิดใครถูกนี่ไม่คุยเลยเหรอ
อืม อย่างน้อยต้องเคลียร์เรื่องกับระเบิดก่อนนะอาจารย์ครับ
ก็นั่นไง
เออ
เรื่องยิงโรงพยาบาลเรื่องการวางกับระเบิด เรื่องการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ใช่ไหม เรื่องการเอาธงไทยไปเหยียบย่ำ
ต้องคุยก่อน
มันต้องคุยสิ และ กัมพูชาละเมิดการตกลงหยุดยิงกี่ครั้งแล้วโต้ง
อืม600กว่า
แล้วเคยละเมิดไหม เคย อะไรประนามไหม
ขอโทษไม่มีไม่มีเราไม่เคย
ไม่เคยประนามเลย
อืม
เขาทำเราขนาดนี้ไม่เคยประนาม ถ้าเป็นสงครามข่าวสาร แพ้หลุดลุ่ยเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เขาที่ถูกว่าไม่เป็นมืออาชีพอ่ะ เฮ้ย ทำดีกว่าเราเยอะแยะเลย นะคะ ประชาชนก็สงสัย ว่าเฮ้ยตกลงทำไม่เป็นหรือตั้งใจที่จะไม่ทำ
นี่แหละอันนี้แหละ
มันมีสิทธิ์ถามใช่ไหมต้อง
ใช่ครับ
หรือคุณจะไปฟ้องว่าไปกล่าวหาคุณ เขาไม่ได้กล่าวหาเขาถาม
อืม
เขาถามว่าทำไมไม่ทำ ทำไม่เป็น ทำไมไม่หาคนทำเป็นมา
อืม
ถ้าทำเป็น แต่จงใจจะไม่ทำเพราะอะไรเหรอ ทั้งหมดเหล่านี้มันก็เลยทำให้ประชาชนนั้นบอกว่าเฮ้ยไม่ไว้ใจ
อืมใช่
รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ลาออกเถอะนั่น
<laughs>
เขาเรียกร้องให้ลาออก บางคนนะ ไม่พอใจรัฐบาล ถึงขนาดพูดสองคำ ที่หลายคนไม่อยากให้พูด
อืมเอา ครับ
ประกาศกฎอัยการศึกเถอะ
โอ้
เพราะถ้าเกิดประกาศกฎอัยการศึกก็แปลว่าทหารเป็นใหญ่กว่าพลเรือนใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขาก็มีความรู้สึกว่ารัฐบาลตอนนี้ มันเป็นตัวขวางการทำงานของทหารเลยให้ประกาศกฎอัยการศึก
อืม
อย่างเช่นเนี่ยเขาอยากจะได้ลวดหนามหีบเพลงเนี่ย
ก็ไม่ให้เขา
เขาก็เลยรับบริจาค พอเขารับบริจาคก็ยังมีดราม่าอีกว่าไม่ต้องเลยอยากได้อะไรแจ้งมาเดี๋ยวรัฐบาลจัดให้จริงเหรอ
แล้วเมื่อไหร่จะได้นะครับเมื่อไหร่จะได้อาจารย์
แล้วนั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคำว่า